สนทนาสถาบัน
สนทนาสถาบันวันนี้นะคะเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของงาน 53 ปีนนทรีทรงปลูกดนตรีทรงโปรดเพื่อสืบสานวันทรงดนตรี 29 พฤศจิกายน 2559 ค่ะ
ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับรับเกียรติจากคุณผกามาศ ธนพัฒนพงศ์ครับ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานวันที่ระลึกวันนนทรีทรงปลูกดนตรีทรงโปรดสืบสานวันทรงดนตรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผกามาศค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นคงต้องให้คุณผกามาศเล่าถึง เรื่องราวความเป็นมาของวันนี้หน่อยนะคะวันดนตรีทรงปลูกดนตรีทรงโปรดนี่มีความเป็นมายังไงคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ความเป็นมานะคะก็คือเมื่อ 53 ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 ค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เสด็จพระดำเนินมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อทรงปลูกต้นนนทรีจำนวน
ค่ะ
9 ต้นค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พระราชทานให้เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย นะคะ แล้วในวันนั้นเองค่ะ เหตุการณ์ที่สองก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงเสด็จเข้าสู่หอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทรงดนตรี ด้วย วงดนตรีจากอสวันศุกร์ค่ะ แล้วก็จะมีอาจารย์มี
ค่ะ
นิสิตเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดนะคะ เป็นการสวดพระองค์ด้วย นั่นก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นที่ซาบซึ้งตราตรึงใจของเรานะคะ ว่าพระองค์ท่านนั้นได้มีทั้งต้นไม้ของพ่อแห่งแผ่นดิน แล้วก็มีเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ ที่ทรงให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืมค่ะซึ่งเหตุการณ์นั้นก็คือเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนเมื่อปี 2506 นะคะแล้วก็เลยกลายมาเป็น
ถูกต้องค่ะ
ทุกๆวันที่ 29 พฤศจิกายนเราก็จะจัดงานนี้เกิดขึ้นอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ แล้วก็จะให้นิสิตค่ะจากรุ่นสู่รุ่นเนี่ยได้ทราบซึ้งถึงพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้พระองค์ท่านนั้นก็จะมีพระราชดำรัสนะคะเมื่อทุกครั้งเมื่อที่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ เมื่อทรงปลูกต้นนทรีก็จะฝากเรื่องของต้นไม้
ค่ะ
เหมือนกับพระองค์ท่านจะมีคำสอนเป็นปรัชญาแฝงไว้ด้วยว่า คนนั้นก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะ และเกษตรศาสตร์ก็คือคนที่ต้องเติบโตต่อไป
ค่ะ
ให้มีความเข้มแข็งแข็งแรง แล้วก็ดูแลประเทศชาติให้ดีอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2506 เนี่ย จำนวน 9 ครั้งด้วยกัน จนถึงปี 2515 ค่ะ
ค่ะ
ครับผมขออนุญาตถามในเรื่องของงานเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่งนะครับเห็นกำหนดการที่มีการ ดำเนินการมาแล้วเนี่ยเห็นมีหลายๆจุดที่น่าสนใจอย่างเช่นเรื่องราวของภาพยนตร์ส่วนพระองค์นะครับที่มีการนำมาฉายในการครั้งนี้ด้วยรวมไปถึงวิดีทัศน์ที่มีการสัมภาษณ์ผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสองชุดด้วยกันได้ให้เล่าบรรยากาศตรงนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะบรรยากาศเริ่มแรกนะคะเราก็จะให้ท่านที่เป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะที่มาร่วมงานได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยภาพยนตร์ส่วนพระองค์นี้นะคะก็ได้รับจากกองงานส่วนพระองค์นะคะที่ได้มอบให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนื้อหาก็มีอยู่ด้วย4เหตุการณ์ด้วยกันในภาพยนตร์ส่วนพระองค์นี้นะคะเป็นเนื้อหาในส่วนของการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เข้าไปรับใช้เรื่องของการ ปลูกยางนาในสวนจิตรลดาเมื่อปี 2504 ค่ะนะคะนั่นก็เป็นส่วนแรกที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้เข้าไปดูแลศึกษาวิจัยเรื่องการปลูกไม้ยางนาในวังจนกระทั่งต่อเนื่องปัจจุบันนี้ก็เรามีการปลูกต้นไม้ในวัง ในทุกวันปลูกต้นไม้แห่งชาติโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะทุกปีเลยค่ะจะมีนิสิตมีอาจารย์เข้าไปในวัง ในภาพยนตร์ต่อมาเหตุการณ์ที่2ก็จะเป็นเรื่องราวของการที่เสด็จมาทรงปลูกต้นนนทรีแล้วก็ทรงดนตรีเมื่อวันที่
ค่ะ
29 พฤศจิกายน 2506 ก็จะเห็นภาพบรรยากาศนะคะที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมาแล้วก็ทรงปลูกต้นนนทรีนะคะมีนิสิตเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์ที่3ก็เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ท่านพระราชทานเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์นะคะต่อมาจากที่ทรงดนตรีปี
ค่ะ
06 แล้วเนี่ยปี 09 พระองค์ท่านก็พระราชทานทำนองเพลงเกษตรศาสตร์ซึ่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ 42 ของพระองค์ท่านซึ่งไม่ได้พระราชทานที่เกษตรนะคะท่าน เชิญให้นิสิตอาจารย์กว่า 3,000 คนค่ะเข้าไปรับพระราชทานเพลงในพระที่นั่งอภรสถาน นะคะพระราชวังดุสิตซึ่งก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะแล้วเหตุการณ์สุดท้ายก็เป็นเรื่องของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่พระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตรในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะอันนี้ก็คือส่วนของภาพยนตร์ส่วนองค์ซึ่งมีค่ามากส่วนประวัติบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ไปสืบค้นนะคะไปพยายามตามหาบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อครั้งประวัติศาสตร์นั้นตอนนั้นก็เป็นปีหนึ่งนะคะเป็นนิสิตปีหนึ่งรุ่น
ค่ะ
23 ก็ไปถามว่ารู้สึกยังไงบ้างอยู่ในเหตุการณ์เป็นยังไงอยู่ในต้นนนทรีต้นที่เท่าไหร่
อืม
บังเอิญว่าคนนั้นอยู่ต้นที่5พอดีแล้วก็มีภาพปรากฏอยู่นะคะที่อยู่ในหอจดหมายเหตุของเราว่าอยู่ด้านหลังของต้นนนทรีและมีพระองค์ท่านอยู่ ก็เล่าได้ซาบซึ้งใจมากแล้วก็ยังมีบุคคลอื่นๆที่ในเหตุการณ์ของการทรงดนตรีในปีหลังๆก็คือปี 2512 ค่ะซึ่งปีนั้นเป็นปีที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่นะคะที่3จังหวัดคือเพชรบุรีประจวบแล้วก็ราชบุรีซึ่งพระองค์ท่านก็เหมือนกับมีรับสั่งให้นิสิตเกษตรไปช่วย ไปช่วยน้ำท่วมแต่ว่าเหตุการณ์ที่ประทับใจมากกว่านั้นก็คือว่าวันที่ท่านจะทรงดนตรีในปีนั้นน่ะพระองค์ท่านก็มาติดตั้งวิทยุสื่อสารค่ะที่จะถ่ายทอดวันทรงดนตรีนั้นไปให้นิสิตที่ทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่3จังหวัดนั้นนะคะพระองค์ท่านทำด้วยพระองค์เองเลยเขาไปถามนิสิตว่านิสิตไม่มีใครรู้เลยพระองค์ท่านเสด็จมาส่วนพระองค์นะคะเพื่อที่จะทำการนี้ให้กับนิสิตและซึ่งประเพณีก็คือว่าท่านจะให้ขอเพลงมาได้ด้วยเวลาท่านทรงดนตรีก็จะให้นิสิตที่ปฏิบัติงานที่3จังหวัดเนี่ยค่ะรับฟังแล้วก็บอกมาว่าต้องการเพลงอะไรแล้วก็รายงานด้วยว่าไปทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือเป็นความประทับใจที่แบบโอ้โหนิสิตก็ไปตามหาคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะว่ามาเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีพระมหากรุณาธิคุณยังไงแล้วก็ท่านนึกถึงแม้กระทั่งนิสิตที่ไม่ได้นั่งฟังอยู่ในห้องประชุมแต่ว่านอกห้องประชุมนะคะที่ไปทำงาน
อืม ค่ะ
อยู่ข้างนอก3จังหวัดนั้นน่ะท่านก็ทรงห่วงใยและท่านก็มีพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถในการที่จะสมัยก่อนนะคะปี12เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีการถ่ายทอดด้วยวิทยุสื่อสารนะคะวอกกี้ทอกกี้นะคะทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยทั้งเสียงเนี่ยออกไปให้รับฟังกันได้นี่คือแค่บางส่วนบางตอนเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นบรรยากาศในงานเมื่อวานนี้ก็คงจะเรียกได้ว่าอิ่มเอมปลื้มปริ่มปิติใจนะคะกับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะ สุดท้ายค่ะจะถามคุณผกามาศนิดนึงนะคะว่าแล้วหลังจากนี้ไปล่ะคะการจัดงานวันนนทรีทรงปลูกดนตรีทรงโปรดเนี่ยเราจะยังคงสืบสานไว้ต่อไปหรือจะมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรต่อไปบ้างคะ
ค่ะต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าทุกปีเราจัดอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
เสด็จสวรรคตไปแล้วปีนี้เป็นปีที่เรามีความเศร้าโศกใจมากการจัดงานในปีนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการถวายพระพรชัยมงคลไปเพราะทุกปีจะใกล้กับวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็จะมีการถวายพระพรชัยมงคลด้วยแต่ปีนี้เราเปลี่ยนเป็นการรำลึกสำนึกแล้วก็สืบสานพระราชทานค่ะเพราะฉะนั้นในงานเมื่อวานนี้ก็จะมีการน้อมกราบแล้วก็มีการเหมือนกับ
ค่ะ
ตั้งสัตย์ปฏิญาณผ่านท่านประธานในพิธีคือท่านองคมนตรีนายอำพลเสนารงค์จะกล่าวว่าลูกเกษตรศาสตร์ทุกคนนั้นจะสืบสานนะคะจะนำพระบรมราโชวาทนั้นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการทำงานในการดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็จะรักษาต้นนนทรีทรงปลูกรักษา
ค่ะ
สิ่งที่ท่านได้ทำไว้ให้กับประเทศชาติรักษาตัวเองให้ดีนะคะแล้วก็เพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นปีหน้าจัดอย่างแน่นอนแต่ก็จะเป็นการที่เราจะนำโครงการต่างๆนะคะที่เราได้น้อมนำแล้วก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยเกิดให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับผมถามคุณประกาศมาอีกสักนิดนึงครับในส่วนของบริเวณที่
เชิญค่ะ
พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะฮะที่ทรงปลูกต้นไม้ ต้นนนทรีเนี่ยอยู่บริเวณไหนของมหาวิทยาลัยครับเพื่อท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีโอกาสเดินทางมาที่
ค่ะ
อืม
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะได้เข้าไปเยี่ยมชม
อ๋อต้
ค่ะ
นะครับ
องขอบพระคุณมากเลยค่ะอยู่ที่บริเวณนะคะที่เราเรียกว่าประตูพหลโยธินนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมีอยู่หลายประตูถ้าเข้ามาทางด้าน
ครับ
ประตูพหลโยธินเนี่ยท่านจะเห็นสระน้ำกว้างใหญ่แล้วก็มีหอประชุมเด่นสง่าอยู่ ต้นนนทรีทั้ง9ต้นนะคะจะมี อยู่ด้านหน้าหอประชุมเลยแล้วก็จะมีการเขียนป้ายชื่อว่านนทรีทรงปลูกลำดับที่1ถึงลำดับที่9อยู่หน้าหอประชุมนั้นนะคะก็จะมีการล้อม สวยงามนะคะล้อมรอบด้วยต้นนนทรีนั้นนะคะเห็นชัดเจนค่ะแล้วก็อยากจะเรียนชวนนะคะว่าเป็นต้นนนทรีที่มีอายุเก่าแก่53ปีแล้วแต่ว่ายังคงสง่างามงดงาม ก็อาจจะเรียกได้ว่างดงามที่สุดในกรุงเทพมหานครสง่างามมากเพราะว่าคณะวนศาสตร์ได้ดูแลเป็นอย่างดีแม้กระทั่งเคยถูกน้ำท่วมเมื่อปี 2554 นะคะแต่เราก็ ทราบว่าต้นนนทรีของเรานั้นแข็งแรงด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านและถ้าเข้ามานะคะในหอประชุมเรานะคะก็จะมีห้องนิทรรศการอยู่ซึ่งตอนนี้เราจัดเป็นพิเศษให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้ามาเห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณในด้านต่างๆซึ่งได้จัดทำแล้วก็ได้แสดงไว้เมื่อวานนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะถึงปลายปีนี้ด้วยท่านก็สามารถที่จะมาชมต้นนนทรีนะคะที่มีความสง่างามถึง9ต้นแล้วก็อยู่ตรงสระน้ำแล้วเข้ามาดูนิทรรศการที่เราจัดได้เป็นเรื่องราวของต้นนนทรีแล้วก็เรื่องราวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่ปี 2489 ด้วยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับบรรยากาศงานที่เกิดขึ้นไปเมื่อวานนี้แล้วก็สำหรับสถานที่ที่หลายท่านอยากจะไปดูไปชมนะคะต้นนนทรีที่พระองค์ท่านทรงปลูกไว้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณผกามาศธนพัฒนพงศ์ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันในวันนี้นะคะคุณปิยพงศ์คะ
ครับผมพบกับรายการได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมครับเที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงตรงวันนี้ผมปิยพงษ์ เกตวายจากวิทยุราชมงคลธัญบุรีครับ
ค่ะดิฉันศิยาธรชัยมณีจากวิทยุมอ.หาดใหญ่ต้องลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กระแสข่าวฉับไวทุกความเคลื่อนไหว ติดตามได้ในเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบัน จันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมง
Chula Radio.
101.5 FM.
สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เสนอ
รับฟังข่าวเวลา 13 นาฬิกาจากสถานีวิทยุจุฬาครับ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิจัยทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งระบุว่าสถานการณ์ปะการังฟอกขาวในประเทศไทยเริ่มฟื้นตัวขึ้นแต่ต้องระมัดระวังไม่ให้ไปรบกวนเพราะอาจจะเสียหายมากกว่าเดิมได้คุณเภาเพลำสาดรอดทีมข่าววิทยุจุฬามีรายงานครับ
นายนิพนธ์ พงษ์สุวรรณผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านวิจัยทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมในระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเปิดเผยกับทีมข่าวสถานีวิทยุจุฬาถึงภาวะที่อุณหภูมิเหนือผิวน้ำเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะที่ขั้วโลกเหนือและมีผลกระทบต่อปะการังที่ออสเตรเลียที่ทำให้เกิดปะการังฟอกขาวว่าในออสเตรเลียปะการังเริ่มฟอกขาวตั้งแต่ปลายปี 2015 ขณะที่ประเทศไทยปะการังเริ่มฟอกขาวในช่วงเดือนเมษายนปี 2016 ที่ขณะนั้นอุณหภูมิของน้ำทะเลสูงถึง 30.4 องศาเซลเซียสแต่จากภาวะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมมีส่วนช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นทำให้น้ำมีอุณหภูมิลดลงปะการังเริ่มฟื้นตัวได้มากขึ้นซึ่งการฟื้นตัวจะอยู่ในช่วง 3-6 เดือนแล้วแต่ชนิดของปะการังแต่ช่วงการฟื้นตัวสิ่งที่ต้องระวังคือผลกระทบจากมนุษย์ทั้งการถูกรบกวนในสถานที่ท่องเที่ยวหรือการทิ้งของเสียลงทะเลจากการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งอาจทำให้ปะการังเสียหายมากกว่าเดิมได้
ไม่ว่าปะการังอยู่ในสภาวะฟอกขาว หรือกำลังฟื้นตัวหรืออยู่ในสภาวะปกติแล้วเนี่ยนะ สิ่งที่ควรทำมากที่สุดนี่ก็คือว่าลดการรบกวนเนี่ยให้มากที่สุดเช่นว่าถ้ามีการท่องเที่ยวในพื้นที่การท่องเที่ยวเนี่ยก็ย่อมเกิดขึ้นได้แต่ว่าท่องเที่ยวอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบการพัฒนาชายฝั่งก็เช่นเดียวกันนะฮะที่เป็นปัญหาค่อนข้างที่เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัวของแนวปะการังเนี่ยที่เด่นชัดนี่ก็คือเรื่อง ปัญหาที่เกิดจากตะกอนนะครับ เช่นการสร้างถนนหรือโรงแรมหรือ สิ่งก่อสร้างตามชายฝั่งเนี่ยนะที่อาจจะก่อให้เกิด พวกตะกอนที่ถูกชะล้างลงสู่ทะเลเนี่ยนะน้ำเนี่ยขุ่นมากขึ้นตะกอนเนี่ยก็จะตกทับบนแนวปะการังนะครับพอตะกอนตกทับบนปะการังเนี่ยไอตัวอ่อนปะการังเนี่ยมันมีความอ่อนแอมากจะถูกตะกอนทับเพราะฉะนั้น โอกาสที่ตัวอ่อนปะการังจะ เจริญเติบโตเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยากนั่นการฟื้นตัวของแนวปะการังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้ยาก
นายนิพนธ์กล่าวด้วยว่าปัญหาภาวะโลกร้อนและอุณหภูมิเหนือผิวน้ำที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่บริเวณใดในโลกปะการังในทุกพื้นที่รวมถึงประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันแต่ความเสียหายขึ้นอยู่กับชนิดและสภาพแวดล้อมของแต่ละพื้นที่ เภาเพลำศาสตร์รอดทีมข่าววิทยุจุฬารายงาน
ต่อไปติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหลักทรัพย์ไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมาจากคุณวิริยา ลาภพรหมรัตนะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ RHB จำกัดมหาชนครับ
สวัสดีค่ะสำหรับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ของไทยนะคะ ประจำวันพุธที่ 30 พฤศจิกายน 2559 วันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบแกว่งตัว แต่ว่ามีการเคลื่อนไหวในกรอบบวกเป็นส่วนใหญ่นะคะ ปิดตลาดในแดนบวก แต่ว่ายังคงไม่สามารถผ่าน 1,500 จุดขึ้นไปได้ โดยเรามาปิดตลาด